สวัสดีครับ แฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนซื้อลอตเตอรี่นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์งวดนี้หวยออกวันที่ 17 นะฮะ ออกวันที่ 17 เนื่องจากวันที่ 16 เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนานะครับ ก็เลยเลื่อนมาออกวันที่ 17 สำหรับที่ผมพิมพ์ไปก่อนหน้านั้นนะเป็นวันที่ 16 ก็ต้องขออภัยแก้ด้วยนะครับ เป็นวันที่ 17 <coughs> เรื่องปักหลักล่างก็มีคนขอมานะครับ ก็ผมได้ลงไว้ในคลิปก่อนๆบ้างแล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาทวนใหม่นะฮะ มาทวนใหม่โดยหลัก10เราจะใช้ของเดิมอยู่ส่วนหลักหน่วยผมปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ หลัก10 6ตัวนะครับ <coughs> หลัก10 6ตัวหลัก10ล่างนะครับ เลขล่าง ผมจะแสดงให้ดูตั้งแต่งวดที่ 97 นะ คือเมื่องวดที่ 1 ถึง9 96 เนี่ยมันไม่ผิดเลยนะฮะ5 6 5ตัวเนี่ยไม่ผิดนะฮะ มาผิด <coughs> เป็นครั้งที่2นะครับในปี <coughs> งวด 90 งวด 106 นะ เข้าใจว่าในปีประมาณ 61 นะ <coughs> แต่ปีไม่สำคัญนะเอางวดกันแล้วกันนะ เพราะว่าพูดปีอาจจะผิดได้นะครับ ในปีแรกมันก็จะมีงวด 1 ถึงงวด 24 นะฮะปีที่ 2 ก็ 25 ถึง 48 ปีที่ 3 ก็ 49 ถึง 72 นะฮะ 73 ถึง 96 นี้ปี 90 งวด 97 ถึงที่ <coughs> งวด 120 นะฮะ ก็ในปี 62 นะ 62 ก็มาผิดงวดที่ 2 นะฮะงวดที่ 2 นับมาจากงวด 1 นะมาผิดงวดที่ 2 ในงวด 106 นะผิดหลัก 10 นะครับ มันออก 4 6 นะฮะเลข 4 ไม่มีนะครับ มีแต่เลข 6 เป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วมาผิดงวด 108 เป็นงวดที่ 3 นะครับ ออก 86 นะครับ มันมีแต่หลักหน่วยนะครับเลข 6เลข 8 ไม่มีนะครับหลัก 10 แล้วก็มาผิดในงวดที่ 4 ในงวด 120 นะครับ ออก 81 นะครับ มีหลักหน่วยเหมือนกันถ้าเลข 1 นะครับ หลัก 10 ผิดนะครับ ต่อไปใช้ปี 63 นะ <coughs> เดี๋ยวผมจะสรุป ขอโทษนะใช้2มืออีกมือจับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งเปิดกระดาษ มันก็ติดกันนะกระดาษมันติด ไปปี63งวด121นะถึง141ปีนี้มี21งวดนะครับ ก็มาผิดงวดที่6ในงวด124ออก98นะครับไม่มีทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ เฮ้ยงวด121นะฮะ ผิดเป็นครั้งที่5นะออก6 ออก68นะครับก็ไม่มีทั้ง10ทั้งหน่วย ในงวด124ผิดเป็นครั้งที่6นะครับ แล้วก็ <coughs> หมดงวด100ก็ผิดปีนี้ผิด2งวดนะ ต่อไปปี64นะครับปี64งวด142ถึง165นะครับ ก็มาผิดงวดที่7ในงวด143ก็ออก97นะครับมีแต่หลักหน่วยนะครับเลข7มาผิดเป็นครั้งที่8ในงวด150มาออก14ฮะมาหลักหน่วยเหมือนกันนะฮะหลัก10ไม่มีนะครับ แล้วก็ผิดเป็นครั้งที่ เมื่อกี้อันนี้ครั้งที่7ที่8ครั้งที่9นะครับออก90นะครับก็มีหลักหน่วยนะมีหลักหน่วย ครั้งที่10นะครับ ออก82ก็มาหลักหน่วยอีกนะฮะ ก็ปรากฏว่า ตั้งแต่ปี58เป็นต้นมาถึงปี64เนี่ย160 164 165งวดเนี่ยผิดไป10งวดนะ ผิดไป10งวดนะครับ นี่คือหลัก10ล่างนะครับ ต่อไปปี65ออกมา2งวดแล้วนะฮะ งวดแรกเราได้91367ก็ถูกเลข9นะฮะออก92งวดถัดมานะครับงวดวันที่1กุมภานะครับ1กุมภา ออก30นี่ก็ผิดนะฮะ ผิดทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ ถ้าเราดูสถิติแล้วมันไม่น่าผิดซ้ำดังนั้นงวดวันที่17กุมภาที่จะถึงนี้ หลัก10ล่างจะมี70691นะครับ70691นะครับ ต่อไปมาดูหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยนี่ผมทำใหม่นะฮะทำใหม่แต่ใช้สูตรเก่าทั้งหมดนะฮะไปลอกเอามานะฮะทั้งหมดมี ประมาณ33สูตรนะฮะ หลักหน่วย33สูตรผมจะให้ดูตั้งแต่ปี ตั้งแต่งวด97เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ผิดน้อยหลักหน่วยใช้6ตัวนะครับ ขอไปฮะมือ ที่สรุปหลัก10แล้วผิดไป10งวดนะฮะผิดไป10งวด11งวดเนี้ย11งวด ครับ ถึงงวดวันที่1กุมภาพันธ์ผิดนะฮะ ต่อไปปีหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วย หลักหน่วยก็ไปเลือกเอามาทั้งหมด43สูตรนะ ผมเรียงผิด งวด97นะครับ งวด97ถึงงวด120นะครับ ก็มาผิด งวดที่111นะฮะหลักหน่วยใช้6ตัวนะครับ ถ้าหลัก10 5ตัวหลักหน่วย6ตัวก็เป็นจับชุดได้30ชุดนะครับ30ชุดการที่ผมใช้5ตัวก็6ตัวเนี่ยก็เพื่อให้มันผิดน้อยลงนะฮะ ถ้าเราใช้5ตัวมันจะผิดมากกว่านี้นะฮะ ต่อไป งวดที่121นะครับปี63นะครับ ก็มาผิดงวด124เป็นงวดที่2นะฮะ คืองวดผิดงวดที่1ในปี ตั้งแต่งวด97มานะถึง120เนี่ย มันผิดครั้งเดียวนะฮะคืองวด111พออีกปีหนึ่งนะฮะมาผิดครั้งที่2ในงวด124นะครับ6ตัวนะครับ ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ในงวด135นะครับ หมดปี63นะฮะต่อไปปี64นะฮะ ปี64นี่ผิดไป3งวดนะฮะ ปี64ก็คืองวด142นะครับถึง165นะครับ มาผิดในงวดที่ มันบังนะ ผิดในงวดที่4นะฮะในงวดที่151นะครับ แล้วก็ผิดในงวดที่5ปีนี้ผิด2งวดนะในงวด160นะครับ งวดที่5นะครับ หลักหน่วยนี่มีใช้6ตัวนะครับ ต่อไปให้ดูในปี65นะปี65มา2งวดแล้วนะครับ ก็คืองวดวันที่1กุมภาวันที่1กุมภาครับ โทษนะวันที่1มกรานะ17มกรานะ คือออก92นะครับแล้วก็1กุมภานะฮะ หลักหน่วยออกเลขออก30ก็ถูกนะทีนี้งวดวันที่17กุมภาได้เลข715840นะครับ เดี๋ยวเราจะจับคู่ในงวด วันที่17กุมภาให้ดูนะครับ <coughs> ก็อันนี้ก็คนที่ขอมาละ10หน่วยล่างนะครับ สรุปนะครับหลัก10ก็คือ70691นะครับ คุณก็ไปเขียนหลัก10หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือ715840 6ตัวนะครับจับคู่ได้5 6 30ชุดนะครับ <coughs> ก่อนจะไปถึงที่ผมจะทำให้ดูงวดวันที่ 17 กุมภาเนี่ย ผมมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอท่านนะครับสำหรับท่านที่มองหา รายได้เสริมนะครับกระเป๋าที่2นะครับ ท่านที่มีหนี้มีสินนะฮะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ไม่มีค่าเล่าเรียนให้ลูกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มองหารายได้เสริมยุคนี้นะครับการขายออนไลน์นะครับ การขายออนไลน์เป็นยุคที่เฟื่องฟูที่สุดเนื่องจากว่า มันออกจากบ้านกันไม่ได้นะฮะก็สั่งของทางออนไลน์ อันนี้การขายออนไลน์เนี่ยผมจะเรียนให้ทราบมันมีลักษณะใหม่เกิดขึ้นนะฮะ สมัยก่อนนะฮะการขายออนไลน์ยกตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นคุณพิมรี่พายเงี้ยเลือกใครอีกหลายคนนะ เป็นการซื้อสินค้าเอามาตุนแล้วก็มาไลฟ์ขายนะจะไลฟ์สดหรือจะอะไรก็ตามแต่นะ เอามาไลฟ์สดขายนะครับเมื่อขายได้ก็จะต้องไปส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ อาจจะเก็บปลายทางต้นทางอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องไปส่งสินค้าที่ไปรษณีย์นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีบริษัทขนส่งรับส่งสินค้าขึ้นมาเยอะแยะหมดนะ จะเป็นแอปต่างๆนะครับ มากมายนะครับ อันนี้ปัจจุบันเนี่ยก็จากการขายสินค้าออนไลน์ลักษณะเดิมมาเป็นลักษณะใหม่นะฮะที่เราเรียกว่า drop shipping นะครับคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับ drop ship drop ship นะครับ drop ship คืออะไรนะครับ drop ship คืออะไรนะครับ ถ้าตัวเต็มๆของมันก็คือ drop shipping นะครับก็คือ นะคืออะไรล่ะครับ drop ship ก็คือ นะครับการขายของโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า ก็แปลง่ายๆว่าการขายออนไลน์โดยไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ เทรนอาชีพนี้มาแรงตั้งแต่โควิดระบาดนะมาแรงมากนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ dropship ถ้าท่านเข้าไปศึกษาดูท่านก็เข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ แล้วพิมพ์คำว่า dropship นะ dropship เนี่ยตัวบนนี้นะ dropship คืออะไรนะครับ dropship ก็คือ การขายออนไลน์โดยไม่ต้องมีสินค้านะครับ ไม่ต้องมีสินค้าโดยมีบริษัท หรือเป็นแอปของบริษัทเขามีสินค้าให้เราเพียงแต่โพสต์แอปของบริษัทเข้าไปนะเราก็จะได้ส่วนแบ่ง อันนี้สิ่งในสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือแอปนี้นะฮะแอปตัวนี้ Drop Rich Drop Rich D R O P R I C H อันนี้ Drop Rich ล่ะคืออะไรก็คือคำเอามาดัดแปลงมาจาก Drop Ship นะครับ Drop Rich D R O P Drop Rich แปลว่าร่ำรวยนะ ก็เป็นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ ที่ มีผู้ ทำขึ้นมานะครับ คนไทยนะครับแอปพลิเคชันนี่เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันมีหลาย ๆ อย่างนะ ถ้าผมจะอธิบายว่า Droprich เมื่อกี้ Dropship นะครับ อันนี้ Droprich คล้าย ๆ กันนะ Droprich คืออะไร Droprich ก็คือที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งในรูปแบบตัวแทนนะครับ รูปแบบตัวแทนเผยแพร่สินค้าให้บริษัทนะครับ บริษัทนี้เขาเรียกว่า Droprich นะเป็นแอปพลิเคชันของเขานะ Droprich เป็นลักษณะแพลตฟอร์มนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม เช่นเดียวกับ Shopee หรือ Lazada นะครับ เช่นเดียวกันก็คือว่าผู้สั่งซื้อหรือผู้สนใจก็สั่งสินค้าเข้าไปนะในเอาสินค้าลงตะกร้า แล้วก็คิดเงินแล้วก็สั่งเข้าไป บริษัทก็จะส่งให้ Droprich ก็เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ Droprich เนี่ยที่เรารู้จักกับ Lazada กับ Shopee มันแตกต่างกันอยู่นิดที่ว่า Lazada กับ Shopee เนี่ยเขาต้องการแตกต่างกันที่ว่า Lazada Shopee เนี่ยมุ่งหา User นะครับ ก็คือจะการหา User ของเขาก็คือการแรก ๆ ก็คือการส่งฟรีนะครับ User ของเราก็คือไอ้เฟซบุ๊กของเรานั่นเองนะครับ ถ้าได้ User เข้าไปแล้ว เขาก็จะบันทึกเอาไว้นะ User นี้เคยสั่งเข้าไปนะก็ Lazada Shopee ก็ต้องการหา User นะ ดังนั้นบางครั้งแรก ๆ เขาจะให้ส่งฟรีนะครับจะส่งฟรีไม่มีค่า แต่หลังๆ พอเราได้ User แล้วเขาเก็บค่าส่งเหมือนกันนะ อันนี้ Lazada กับ Shopee เนี่ยก็มุ่งหา User เพื่อต้องการขายสินค้าของเขานะครับนี่สอนสินค้าของเขานอกจากเขาจะสั่งมาเองแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ค้าร่วมซึ่งเข้าไปขายใน Shopee Lazada นะครับ ซึ่งมีทุกชนิดเลยนะครับทีนี้พูดถึง Droprich ที่ผมจะแนะนำล่ะคืออะไรนะครับ Droprich ที่ผมแนะนำก็คือนะเขาต้องการหาตัวแทนนะครับ ตัวแทน เขาเรียก Affiliate อะไรนะฮะที่เป็นตัวแทนนะไม่ใช่ต้องการหา User หาตัวแทนเพื่อทำไมอะเพื่อไปเผยแพร่แอปพลิเคชันของเขานะครับ เผยแพร่แอปพลิเคชันไปยังลูกค้านะครับ โดยเมื่อมีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เมื่อมีลูกค้าสั่งของเข้ามาลักษณะเช่นเดียวกับ Lazada Shopee แล้ว สั่งในแอปพลิเคชันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็สั่งเข้าไปในบริษัทเมื่อโอนเงินเข้าไปแล้วบริษัทก็จะส่งของแทนเรานะเราเป็นเพียงผู้เผยแพร่เพื่อเผยแพร่แอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วเมื่อคนสั่งซื้อแล้วเนี่ยแอปพลิเคชัน Droprich ก็จะแบ่งผลกำไรให้นะครับแบ่งผลกำไรให้เราโดยเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งการแบ่งผลกำไรนี้แบ่งเป็น 2 ID นะ2 ID นะครับ ID แรกเรียกว่าตำแหน่ง CEO นะครับตำแหน่ง CEO ถ้าเราสมัครเข้าไปแล้วเราอยากจะทำเป็นตัวแทนนะ อยากจะทำเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายตัวแทนเผยแพร่สินค้า เห็นเผยแพร่แอปพลิเคชันในเขาเนี่ย ก็เรียกว่าตำแหน่ง CEO นะครับตำแหน่ง CEO ถือเป็นหุ้นส่วน นะครับถามตำแหน่ง CEO นี้ได้อะไรนะ เมื่อเราเผยแพร่แอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ยมีผู้สั่งซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ย บริษัท Droprich ก็จะแบ่งผลกำไรให้เรา 50% จากสินค้าจากการสั่งซื้อครั้งแรกนะฮะ ผู้สั่งซื้อก็คือ customer ก็คือผู้บริโภคนะฮะ เมื่อผู้สั่งซื้อสั่งสินค้าเข้าไปครั้งแรกเนี่ย ก็เมื่อสั่งโอนเงินเข้าไปในบริษัทแล้วบริษัทก็จะโอนเงิน ครึ่งหนึ่งนะครับของกำไรนะครับสมมุติสินค้า500เราก็จะได้250นะครับสินค้า1,000เราก็จะได้500เขาจะเอาเงินส่วนต่างตรงเนี้ย โอนให้เรานะฮะเข้าบัญชีเรานะครับเพราะเราเมื่อเราเป็นตัวแทนเราก็ต้องไปเปิดไปผูกบัญชีเขาไว้นะครับก็จะโอนให้เรานะครับ ตำแหน่งที่2เรียกว่าตำแหน่ง ID ที่2เรียกว่าตำแหน่ง BO นะฮะ BO นี่เป็นเสมือนเจ้าของนะครับเจ้าของ Droprich ทั้งที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรนะเจ้าของก็เป็นผู้ลงทุนสินค้าลงทุนทำแอปพลิเคชันนะครับให้เราเป็นผู้เผยแพร่เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ในตำแหน่ง BO เนี่ยนะครับ ในตำแหน่ง BO เนี่ยเราจะได้ส่วนแบ่งถึง 70% นะครับ สมมติมีผู้ซื้อสินค้าไปในราคา 1,200 บาทนะครับ เราก็จะได้ 800 นะครับประมาณ 70% นะครับมันไม่ตรงเป๊ะนะ คืออันแรกก็จะได้ ถ้าซื้อ 1,200 ได้ 600 ID ที่ 2 ถ้าซื้อ 1,200 ได้ 800 นะครับก็ประมาณ 70% นะครับ นอกจากนั้นนะเมื่อเราสมัครเป็นตัวแทนแล้วนะครับ บริษัทก็ยังมีการ train และให้ความรู้นะครับ โดยเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชัน Droprich เข้าไปในไว้ในโทรศัพท์แล้วเมื่อเรากดเข้าไปนะในหน้าแรก ก็จะเห็นรายการสินค้าแล้วเลื่อนลงมานิดก็จะบอกว่าเข้าไปศึกษาความรู้นะครับ โดยกดไปที่แถบสีเขียวว่าต้องการหาความรู้ก็จะมีวิดีโอนะครับ วิดีโอมีผู้มาสอนนะครับมีผู้มาแนะนำนะครับว่าจะทำยังไง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีความเสี่ยงใดๆนะครับ เพราะนั้นถ้าใครอยากจะ เป็นนักขายออนไลน์แบบไม่สต็อกของนะฮะ ไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็ลองเข้าไปได้นะครับลองเข้าไปศึกษากับคนที่เขาทำแล้วบริษัทที่เพิ่งเปิดมาในปี 63 เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่กำลังแรงมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ก็ลองโหลดดูฮะโหลดคำว่า Droprich ดูนะฮะ โหลดคำนี้นะครับโหลดคำนี้เข้าไปที่ Google Play นะครับแล้วก็โหลดนะครับผู้ใช้ Android นะครับ Google Play โหลดคำว่า Droprich แล้วเอามาเก็บไว้หน้าจอแล้วก็แตะเข้าไปเมื่อแตะเข้าไปมันก็จะเข้า Droprich แล้ว เข้าไปศึกษาดูนะฮะ เข้าไปศึกษาดูเข้าไปเรียนรู้ดูถ้าเห็นว่าท่านสามารถจะ ทำได้นะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าโอ๊ยไม่เอาละลองเข้าไปดูก่อนครับการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนถ้าจะทำหรือไม่ทำนั่นก็เป็นเรื่องของท่านตัดสินใจนะดังนั้นเบื้องต้นนะครับให้โหลดแอปไปเลยครับโหลดแอป Droprich ไปเลยครับถ้าสงสัยอย่างไรนะครับปรึกษาได้โทรมาครับ โทรมาที่ผมได้นะครับบ้านหวย อาจารย์แน่นนะครับ 087 719 4780 นะครับโทรมาถามสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาทำหวย2ตัวล่างงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะ ในหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างเลขที่เราได้ก็คือ 70691นะฮะ5ตัวนะครับ เวลาเข้าโปรแกรมแล้วมันจะเรียง01679นะฮะ01679เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อันนี้ในหลักหน่วยก็6ตัวนะครับ715840ก็จะมี0 0154 014578นะครับ014578 โอเคนะครับผมทำให้ดูโดยเข้าโปรแกรมเลยนะฮะ2ตัวล่างงวดวันที่17เดือนกุมภานะครับ หลัก10ล่างผมมาเรียงใหม่นะครับในโปรแกรมมันจะเรียงเองไม่ใช่ผมมาเรียงนะ01679 5ตัวนะครับ หลัก10ก็014578นะครับ เมื่อจับ5ตัวคูณกับ6ตัวก็เป็น30ชุดดังนี้รวมเบิ้ลนะครับ นี่คือ2ตัวล่างงวดวันที่17ที่จะถึงนี้นะครับ17กุมภาพันธ์นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมไหมครับโหลด Droprich โหลด Droprich ไปเลยนะไปศึกษาดูนะครับ รับรองว่าท่านจะน่าจะถูกใจนะครับ อยากจะเป็นนักค้าออนไลน์เช่นเดียวกับคนอื่นเราทำได้ง่ายๆนะครับเพียงท่านมี LINE มี Facebook มี Instagram แล้วก็โพสต์ไปยัง เมื่อเราได้ตำแหน่งที่1ที่2หรือที่1หรือที่2แล้วจะเอาแบบ CEO หรือ BO ก็แล้วแต่นะ เมื่อถ้าสมัครที่จะเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยบริษัทก็จะ มีลิงก์ให้ท่านนะครับ เพียงท่านแชร์ลิงก์ไปเท่านั้นเองนะครับไปยัง ผู้ที่เรารู้จักนะครับ หรือไม่รู้จักก็ตามใน Facebook นะครับ ถ้ามีคนสนใจที่จะซื้อสินค้า หรือจะเป็นตัวแทนเช่นเรา เราก็จะได้กำไรนะ ได้ผลกำไร ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ